เอาละครับวันนี้เราอยู่กับมอด Feudal Furniture ใช่ไหมวะ นี่แบบนี้เลย
Feudal furniture. Feudal furniture.
ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงแต่ผมไม่ได้ยินนะอ่าเป็นมอดพวกของตกแต่งนะครับ โต๊ะใช้ได้นะ โต๊ะใช้ได้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาสอนโหลดสอนลงกันเลยนะครับผม ทั้ง Android และ iOS นะครับ ส่วนตั้งค่าที่เขาให้เปิดนะครับผมก็มีอันเดียวเลยเป็น เอช โอ เนี่ยนี่ประมาณนั้นครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ นี่จนกว่าจะเจอคำว่า download นะครับ นี่อันแรกเลย กดเข้าไป แล้วกดตรงนี้ครับผม แล้วเขาก็จะมาหน้าเว็บของเขานะฮะ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมา แป๊บหนึ่งครับเน็ตช้า นี่เราจะเห็นนะนี่สามอันนี้นะ แต่ว่าเราจะโหลดแค่สองอันนี่นะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ว่าตรงไหนนะฮะ ก็กดโหลดอันแรกไปเลยนะครับ โหลดสิครับ รอเก้าวิแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย นี่ครับ อันต่อไปก็โหลดเหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้ทำการกดตรงนั้นแล้วก็เลื่อนลงมากดตรงนี้นะฮะฟรีดาวน์โหลด แล้วก็รอเก้าวิ กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็ดาวน์โหลด สำหรับวิธีการลงนะครับ ให้เรามาที่ Play Store นะครับผม ก็มาค้นหา ค้นหาเป็น อาร์ เอส อ่า อาร์ เอส file นี่ แล้วก็ติดตั้งเลยตัวนี้แหละนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จก็โหลด <laughs> เปิดเข้าไปเลยนะ พอติดตั้งเสร็จก็เปิดเข้าไปเลยนะผม กดอนุญาตนะฮะ ก็ไปที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด ก็จะเห็นสองไฟล์นี้ครับผม ที่เราโหลดมานะฮะ ก็แตะที่ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็ได้นะ แตะเข้าไปครับ แล้วก็หา Minecraft นะนี่ แล้วกดเพราะครั้งนี้หรือเสมอก็ได้นะ อ่า นี่ครับ มอดเข้าแล้วเห็นปะครับ แต่ว่าตอนนี้ค้าง อ่า เข้าแล้วนะครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งก็ลงเหมือนกันเลยนะ ส่วนอันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะ เมื่อกี้ผมแตะอันนี้ไปนะครับ นี่ อันแรก แล้วก็มาแตะอันที่สองนะครับผม อ่ะ แล้วก็เลือกมาครับเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ มอดเข้าเรียบร้อยนะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงของ iOS กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เข้าไปที่ไฟล์นะครับ จะเห็นที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม แต่ของผมทำไมมา <laughs> สี่อันเลยวะ What the fuck อ่ะ ให้กดไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ จำไว้นะว่าเรากดไฟล์ไหนนะ กดเข้าไปมอดมันก็จะเข้านะครับผม นี่เป็น อาร์ พี นะครับ แล้วก็เข้ามาที่นี่ แล้วกดไฟล์ที่เรายังไม่กดนะครับผมมา อ่ามอดก็จะทำการเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ สำหรับตั้งค่านะครับผม ก็ทุกคนเข้ามาที่ เอ่อ แมปของทุกคนเลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม นี่มาเปิดอันแรกเลยนี่ อันเนี้ย อ่า เปิดปุ๊บ แล้วก็มาเพิ่มมอดนะครับผม นี่ เพิ่มมอดลงมานะครับผม นี่ ปุ๊บ เพิ่มแล้ว ก็เข้าเกมเลย นี่ครับ เราลงมอดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นที่กันซอมบี้นะ นี่ก็เจ็บเลยนะ นี่ นี่เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับผม นี่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่อง เออ เออ ไม่ใช่ ฮะ นั่งเก้าอี้ก็นั่งได้นะครับ แล้วเรากดไปที่เก้าอี้เลย มันก็จะนั่งแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ นี่พวกไม้ก็วางแบบนี้แบบ เอาไปทำแบบอะไรวะ พวกเอ่อมอดซอมบี้ได้เลยนะ พวกเก้าอี้ก็นั่งได้ นี่ก็คือพวกเศษซาก นี่เห็นป่ะทุกคน ว้าว สวยสวยแบบนี้เลย นี่ สวยเลย สามารถใช้ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อน มอดมันเป็นประมาณนี้ฮะ เห็นปะ เออ แบบพวก เอ่อ ทำซากปรักหักพังครับ นี่เป็นสะพานแตก โอ้ อ่า อันนี้ก็เป็นแคมป์ไฟนะ เอาไว้นั่ง ปิ้งปลากับเพื่อน ปิ้งมัสเมลโล่นี่ เห็นปะ ท่อนไม้นี่นั่งได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็นั่งได้นะ ใช้ได้นะครับผม มอดนี้เยี่ยม นี่ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคราฟกันเลยนะครับผม วิธีการคราฟก็ง่ายๆนะครับผม ให้เราไปขุดบล็อกนี้ครับ ใต้ทะเลนี่ครับ เอามาเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่า พอเราได้มา เราก็ คราฟเอาที่ตัดตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยมาใส่ แล้วก็จะได้แบบนี้เลย สมมติผมจะเอาไม้ไผ่นะฮะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้ทุกอย่างเลย ว่าเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์อันไหนนะครับ ต่อไปผมจะเอาซากุระอันนี้ ผมก็เอามาปุ๊บ แล้วก็มาคราฟตรงนี้ นี่ ก็จะได้แบบนี้เลย ได้ทุกอย่างเลยนะครับในนี้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสะพานนะ นี่ก็มีหลายอันเลยนะครับ ในนี้มีให้เลือกใช้ ชึบ นี่ มีชั้นวางของ นี่ กระตุกหน่อยนะครับ แล้วก็โต๊ะนี่สามารถนั่งได้นะครับผมนี่ ฮะ ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ไปเอาบล็อกใต้น้ำตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขับโต๊ะอันที่เลื่อย แล้วก็เอาที่เราขูดมา มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ผมชอบไม้ไผ่นะ นี่ แล้วก็ไม้ไผ่ที่เราคราฟเสร็จมาวางนะครับผม นี่ ก็จะคราฟได้หมดเลยนะ เอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ตั้งได้นะผม ทุกคนผมเพิ่งรู้หน้าต่างมัน ปิดเปิดได้ด้วย <laughs> โคตรจริง นี่ประมาณนี้ครับผม เป็นไงครับสำหรับมอดตัวนี้ครับผมก็มีให้เลือกใช้กัน เจ็ดร้อยบล็อกเลยทีเดียวนะครับผมใครที่ชอบมอดก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย